สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาพบกับสาวสกลคนเจอดีจ้า เห็นแล้วนี่เก็บผักเสี้ยนจ้าป่าจ้ะต้นนี้ต้นนี้บ่แม่นเด้อต้นนี้คือห่านไก่จ้ะนี่อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะนี่เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะมามาดูกัน นี่ตั้งกล้องตรงนี้จ้ะมีผู้บ่าวย่างมา นี่จ้ะเจอแล้วนี่อึ๊บนี่จ้ะเห็นบ่เห็นอยู่ดอก นี่ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู โอ้ยได้จุ่มหนึ่งดีใจดีใจ พอดีแหละที่ได้เอามือเอสต้นน้อยก็เอาเพราะว่าได้เห็นแล้ว นี่จ้ะอึ๊บนี่ค่ะ พอดีได้จุ่มหนึ่งพอดีโอ้ยดีใจจัง ว่าย่างไปไกลโพดความหดฟังไปฟังพุ้นอึ๊บอุ้ยหันไก่ดัดมือค่อย ผู้บ่าวพัดอันเห็นผู้บ่าวย่างมาอยู่ได้เมื่อกี้นี้จ้ะแต่ว่าค่อยก็เก็บให้อันนั้นเบิ่งนี่จ้ะโอ้อุ้ยหานไก่อันนี้เออโอ้ยหานดัดมือเออนี่จ้ะแล้วก็ได้ให้ค่อยอะไรเนาะจ้ะพี่น้องแล้วผสมกันอยู่ในนี้จ้ะนี่จ้ะเห็นไหมเห็นไหมได้แล้วจ้านี่จ้ะพี่น้องผักเส้นป่าค่อย ค่อยสมใจแล้วจ้ะไปรถมาพอดีจ้ะรถเงินมาพอดี <laughs> มามาเก็บต่อนี่เห็นต่ออีกจ้ะตรงนี้อึ๊บนี่นี่จ้ะเห็นไหมนี่ได้หลายพอดีคั้นแล้วล่ะฮัลโหลอู้อู้ thank you มันมาเนี่ยมากับเจ้าของเข้าย่านซูมกล้องเขาเนาะเพราะว่ากล้องกล้องเราตั้งอยู่ไงจ้ะ นี่จ้ะ นี่แหละ กระเทียมป่าจ้ะพี่น้องเจ้าเออผักเส้นป่าจ้ะนี่ ได้แล้วหนึ่งละ โอเคดีใจแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บจุ่มนั้นอีก เผื่อเผื่อมีเนาะจ้ะได้หลายแล้วไปไปต่อไปต่อจ้ะ ดีใจละ ดีใจว่าเฮ้อได้เห็นพี่น้องเบิ่งนะนะ นี่จ้ะพี่น้องเห็นอีกละ แต่ว่าต้นน้อยๆต้นน้อยเขาก็สิเอาซะเขาได้มาแล้ว <laughs> นี่ จ้ะ เมื่อกะล้างจบดี ทางเมื่อก็สิไปเก็บอีกคือ โหอยู่แล้วต้องได้อีพุ่มหนึ่งจ้ะ นี่ ธรรมดามันต้นมันสิเยอะจ้ะ อวบๆแต่เรามาแล้วไง <laughs> เราก็ต้องเอาเขาจ้ะนี่ไง จ้ะ นี่ได้ตื่ม อึบ แต่ว่าคนกายทางมากก็สิว่า มันเห็ดอย่างน้อนางอันนี้เนาะจ้ะ เอาแล้วจ้ะไป เดินต่อ นี่มีมีอีกหนึ่ง หนึ่งต้นสองต้นจ้ะ แต่ว่า มันต้นเขาเอามือนั้นแล้วอันนี้จ้ะนี่ เขากลายมากเขาก็เบิ่งเฮาเขาว่าอัน บ่แม่นหมูมาขี้เสือบ่เหี่ยวเสือ ก็เหี่ยวก็เมื่อก็ล้างบ่เป็นหยังดอกอือ เนาะจ้ะ ข่อยก็บ่ได้แม่นว่าข่อยสิบ่ล้างได้ล่ะ เมื่อข่อยก็ล้าง เห็นข่อยเป็นในนี้ข่อยก็สะอาดเด้อ <laughs> เว้าเว้าก่อนเว้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหมู่อันหมู่สิเบรกนะนะจ๊ะ เว้าก่อนก่อนเขาจะคอมเมนต์นะจ๊ะนี่ อุ้ยผักกระเดาก็เริ่มป่งแล้วจ้ะนี่อันนี้คือกระเดาฝรั่งเด้อจ้ะนี่ ผักสะเดาก็เริ่มป่งแล้วนะเจ้าค่ะโอ้ย เดี๋ยวก็ได้มาเก็บกินกับลาบแล้วจ้ะหนุ่ย กำลังปลงแล้วกำลังปลงจ้ะ ดู นี่อืม มาจ้ะเก็บดอกกระเทียมต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกงามงาม ดอกลายคักจ้ะ เอ้ยอุ้ย อ้าวห่านไก่ดาดค่อย เอาในข้างถนนเลยจ้ะ ค่อยขี้ค้านเข้าไปป่า ออกดอกเยอะแล้วจ้ากระเทียมป่าจ้ะพี่น้องดู นี่จ้ะ ค่อยว่าค่อยจะลาบหมูวันนี้เออไปกินกระลาบหมูเนาะจ้ะ นี่ เอาที่เป็นดอกจ้ะ ได้ค่ะ อุ๊บอุ้ย จ้ะพี่น้องได้แล้วจะไปลวกกินกับลาบหมูนะจ๊ะไป โอเคเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังเจอค่ะสาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบาย